สวัสดีนะคะ ที่นี่คือสวนชมน่านกลางเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ จัดโดยเทศบาลนครนะคะ สวนสวยมากเลยนะจะพามาชม สวยจริงๆ ไงคะ สวยไหม Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ดูสวน คนสวยก็ต้องคู่กับดอกไม้สวยๆนะคะ ไปชมสวนกัน
เดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ขอ นิดนึง โอเคครับ
หอมมากเลย <laughs> ไป นี่คือสวนของเทศบาลนครนะคะ สวยนะเนี่ย อากาศก็เย็นนะคะ บรรยากาศ ยี่สิบ องศานะคะ ดอกไม้ก็สวยนะ เห็นไหมดอกไม้ ข้างหลังก็ หมุนดู นี่ อันนี้ก็สวยนะคะ เหมือนที่ สวนนงนุชเลยเห็นไหม สวยไหมคะ เห็นคริสต์มาสไหมคะ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มีความสุขในวันปีใหม่กันทุกคนนะคะ อย่าลืมอุดหนุนเซเว่นทั้งสามสาขาของพี่ชมพู่นะคะ เซเว่นสาขาคลองพิไกรนะคะ เซเว่นสาขาบันเมือง แล้วก็เซเว่นสาขาชุมชนคลองพิไกรนะคะ I love you ทุกคนนะคะ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ครับโชคดีมีความสุขครับ
บ๊ายบาย